สวัสดีค่ะ ช่องปลายขายฟอร์ดนะคะ ปลายเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงนะคะสำหรับวันนี้รถที่ลูกค้าเห็นทางด้านนะแบบนี้นะคะ แต่งหล่อๆแบบนี้ เป็นรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจนะคะ ราคาเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะคะ ไม่ต้องเพิ่ม แต่ถ้าเป็นตัวสีขาวมุกจะต้องเพิ่มอยู่ที่ 12,000นะคะ แล้วก็จะมีสีดำให้เลือกอีกหนึ่งสีนะคะ มาชมกันว่าแต่งหล่อแบบนี้เขาได้ทำการตกแต่งอะไรกันมาบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้า FORD แบบนี้เลยนะคะ ได้ทำสีให้เป็นสีดำเงานะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้สีอะไร สีแดง สีน้ำเงิน สีดำด้าน ดำเงาสามารถเลือกได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะได้ทำการติดไฟ 3 จุดมานะคะ เห็นไหม แล้วก็ตัวกันชนหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นกันชนหน้าของเจ้าตัววิกเตอร์นะคะ ตัวนี้ได้ทำสีมานะคะ ตัวนี้ก็ทำสีให้เหมือนกับตัวรถเลยนะคะ เห็นไหมตัวรถจะเป็นสีเทาดำแบบเนียนมากๆเลย แล้วก็ทางด้านหน้านี้ได้ทำการตัดกับสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัวนี้เว้าเซ็นเซอร์มาให้ด้วย เว้าไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ มาชมทางด้านข้างกัน ทางด้านข้างก็จะเป็นซุ้มล้อที่มากับเจ้าตัว กันชนหน้าเลยนะคะ มากับตัวชุดแต่งของวิกเตอร์นะคะ เซตของเขาก็จะมีซุ้มล้อมาให้ด้วย ตัวใหม่นะคะ ทางด้านข้างก็จะไม่ได้ติดบอกนะคะ ว่าเป็นแบบตัวเทอร์โบเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวหูกระจกของเขาก็จะเป็นหูกระจกสีดำแบบนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็มาชมทางด้านล่างกัน ด้านล่างก็จะเป็น ล้อนะคะ ของแวมไพร์ตัวแม็กของแวมไพร์นะคะ จะเป็นซี่ทีๆแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นเหมือนก้านวายนะ แล้วก็ตัวยางของเขาจะเป็นยางดิเซนตินะคะ ตัวนี้เป็นยาง AT นะคะ ตอนนี้ได้ทำการแบบเปลี่ยนล้อแม็กมาสวยมากๆเลยรับกับตัวรถได้ดีเลย ส่วนด้านข้างนะคะ นี่ตัวมือเปิดก็จะไม่ได้ตกแต่งนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะ แล้วก็ตัวด้านในรถนะคะ ก็จะเป็น พวงมาลัยไฟฟ้า e-Plus นะคะ แล้วก็หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ Sync 4A นะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ แล้วก็ตัว แท่นชาร์จไร้สายนะคะ เราก็มีมาให้ตัวเบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ตัวคอนโซลหน้าของเขานะคะ ก็จะใส่ของได้ทั้งสองช่องเลยนะคะ ทั้งบนและก็ล่าง แล้วก็ที่วางแก้วเขาให้มา หลายช่องเลย แล้วก็เบาะไฟฟ้าของเขาก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ มาชมด้านหลังกัน ด้านหลังนะคะสามารถปรับแอร์ได้นะคะจากทางด้านหลังอิงอุณหภูมิจากทางคนขับนะคะ แล้วเราก็สามารถปรับแรงลมได้เลยนะคะ ตัวนี้ ห้องโดยสารด้านหลังของเขาก็เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะ มาชมด้านหลังกันด้านหลังค่ะนี่ เราก็ได้ทำการติดตั้งกันชนท้ายนะคะของตัววิกเตอร์นะคะ ตัวนี้ได้ทำการ ทำสีให้มันเหมือนกับตัว สีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็ตัวท่อของเขาก็จะเป็นท่อคู่นะคะ แบบนี้ปกติก็จะมีท่อคู่แล้วก็ท่อเลข 8 ให้เลือกนะ แต่อันนี้ได้ทำการเป็นท่อคู่สีบรอนซ์เงินนะคะ เลือกเป็นสีดำก็ได้ แล้วก็ตัวไฟของเขาก็จะเป็นไฟท้ายแบบ ไฟมัสแตงเลยนะคะ แบบนี้อะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์จะอยู่ทางด้านนี้นะ แล้วก็สามารถเปิดฝาท้ายได้จากคำว่าตัว R กับตัว E แต่นี้เราไม่ได้มีกุญแจมันก็จะเปิดไม่ได้เห็นไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นรุ่น Everest หรือว่ารุ่นกระบะ Ranger นะคะ สามารถทักหาปลายทางช่องทางไลน์ด้านล่างที่ปลายทิ้งไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ปลายขอลาไปกับคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ